เป็น ลูกชายรุ่งเพชรค่ะแม่เป็นแม่สายเพชรอุดรค่ะ
ครับ ครับ ตัวนี้คือลูกชายรุ่งเพชรนะครับ แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรนะครับเกิดจากการผสมเทียมนะครับตัวนี้นะครับ คิงโพดำอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุ2 ปี 8 เดือนแล้วค่ะ
2 ปี
จะเข้า 8 เดือน
7 เดือนจะเข้า8 เดือนแล้วนะครับ แม่เพิ่นชื่อว่าอะไรครับอุ้ยครับ
แม่ทองพูนค่ะ
แม่ทองพูนนะครับเบอร์ใหญ่ในคอกเฮ้านะครับทองพูนนี่เป็นสายน้ำโชคเป็นลูกน้ำโชคครับสายป่านสุรินทร์ นะครับ เพชรไพลิน จุดเด่นเพิ่นเป็นยังไงครับอุ้ยลูกคิงโพดำตัวนี้
หน้าเขาอะค่ะ
นะเขานะครับดอกเขาใหญ่
แล้วก็ จะ
เขาเปิดง่ามนะครับแข้งขายาวนะครับ
จ้ะ
แข้งขายาวนะครับสีดอกเหล้านะครับสี
สีช่วยเลย
ขาวอุบเลยครับ นี่ครับน้องแก้วมุกดานะครับแก้วมุกดาเป็นลูกของคิงโพดำนะครับกับยายกล้วยยายเขาเง่านะครับเป็นแม่เทาๆนะครับแม่บ้านๆนะครับ สูงประมาณ130นะครับแม่เพิ่น นะครับแม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นกะประมาณ130นะครับเป็นควายเฒ่าควาย เป็น ส่งคาราบาวนะครับเลี้ยงอนุรักษ์นะครับแต่ว่าเพิ่นให้ลูกมากกะ ถือว่าทรงลูกดีขึ้นนะครับยายกล้วยนะครับ โตพี่สาวเพิ่นหลายๆโตนะครับออกไปกะเป็น ควายโตดีโตงามนะครับกำลังเป็นสายพัฒนานะครับ ตัวนี้คือโตที่เฮาป้อนนมมาแต่น้อยเลยเนาะอุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้แม่เพิ่นตายตั้งแต่เกิดนะครับตั้งแต่ คลอดนะครับกะเสียชีวิตนะครับ ป้อนนมนะครับมาตั้งแต่น้อยเลยนะครับปัจจุบันเพิ่น อายุเท่าไหร่แล้วครับอุ้ยครับ
ตอนนี้ปี เข้า4 เดือนเมื่อวานเนี่ยค่ะ
ครบปี4 เดือนพอดี
แม่นค่ะ
ครับเกิดวันที่17นะครับ17พฤศจิกายนนะครับ
แม่นค่ะ
กะ ป้อนนมมาตั้งแต่น้อยจนฮอดอายุ เฮาป้อนฮอดจักเดือนครับ
8 เดือนได้
ประมาณ8 เดือน ยาควายยาวัวตาพระรามช่วยบำรุงร่างกายช่วยเจริญอาหารยาประสาทน้ำนมตาพระรามช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควายยาบำรุงครรภ์ตาพระรามช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องคนฮักควายนะครับมื้อนี้นายฮ้อยละล้านนะครับอยู่ที่ฟาร์มนะครับม่วงนครฟาร์มนะครับ ตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมมื้อนี้จะมาอัปเดตควายในคอกเฮานะครับหลังจากที่เดินทางไปหลายจังหวัดนะครับมีโอกาสกลับมาบ้านนะครับเดือนละเทื่อก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพ่อพันธุ์ในฟาร์มเฮาแล้วก็ มีผลงานของเจ้าคิงโพดำให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับมื้อนี้อัปเดตในช่วงเดือนมีนาคม 2567 นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมควายกันครับ ครับผม ก็จะอัปเดตนะครับตัวแรกให้ได้ชมกันก็คือพ่อพันธุ์อยู่ในฟาร์มเฮานะครับเจ้าคิงโพดำนะครับ ตัวนี้คิงโพดำนะครับเป็นสายไดอุ้ย
เป็น ลูกชายรุ่งเพชรค่ะแม่เป็นแม่สายเพชรอุดรค่ะ
ครับ ครับ ตัวนี้คือลูกชายรุ่งเพชรนะครับ แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรนะครับเกิดจากการผสมเทียมนะครับตัวนี้นะครับ คิงโพดำอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
อายุ2 ปี 8 เดือนแล้วค่ะ
2 ปี
จะเข้า 8 เดือน
7 เดือนจะเข้า8 เดือนแล้วนะครับ จะตอนนี้ก็ ทางเขต อีสานนะครับทางบ้านเฮานะครับกะ เข้ามาผสมนะครับเปิดรับผสมจริงเนาะครับตอนนี้เนาะ
แม่นค่ะ
ตอนนี้เปิดรับผสมจริงนะครับ ตอนนี้ผสมไปประมาณจักแม่ละครับเขตบ้านเฮานี่
อาจจะประมาณ80ได้อยู่ค่ะ
70-80เนาะ
แม่นค่ะ
ประมาณ80แม่นะครับกะผลงานเพิ่น ทยอยออกมาให้เห็นแน่แล้วนะครับจังอยู่ในฟาร์มเฮาเพิ่นผสมแต่ตอนเพิ่นอายุยังหน่อยนะครับกะได้เห็นผลงานแล้ว2โตนะครับอีกตัวนึงก็ใกล้คลอดแล้ว นะครับแม่โยโกะก็ผสมไว้ก็ใกล้คลอดแล้วนะครับท้องอีก2แม่นะครับ ตอนนี้ คิงโพดำเปิดผสมนะครับเปิดผสมอยู่ราคาเท่าไหร่ครับอุ้ยครับ
เปิดผสมตอนนี้3,000 บาทค่ะ
ครับ รับประกัน
จนกว่าจะติดค่ะ
500เทื่อ
รับประกัน 500ครั้ง
<laughs> พี่น้องว่าคือรับประกันหลายแท้ เอาจนพอใจแล้วครับรับประกันจนติดนะครับรับประกันจนติดกะ สามารถเอาเขามาซ้ำได้นะครับจนพอใจนะครับจนแม่พันธุ์เฮาติดท้องครับให้มันได้ลูกนะครับผสมที่ผสมจริงนะครับ ผสมจริง กะผสมจนได้ลูก คิงโพดำนะครับตอนนี้กะเพิ่นก็กำลัง เป็นนมนะครับได้ฟันน้ำนมหลุดแล้วนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
ฟันน้ำนมหลุดแล้วนะครับฟันแท้1คู่นะครับ กะกำลังพอดีนะครับผสมนะครับ ตอนนี้กะ ช่วงมีนา สีแรงจักน้อยนะครับเพิ่นกะสีลงโตจักน้อยนะครับก็ผสมหลายนะครับ กะหญ้าก็อึดแน่จักน้อยนะครับผม ก็ถือว่าเพิ่นก็ ขนาดว่าหญ้าบ่ค่อยหลายเพิ่นก็ยังโอเครักษา สภาพเพิ่นด้วยความที่ว่าเพิ่นเป็นสาย รุ่งเพชรนะครับบวกกับเพชรอุดรนะอุ้ยเนาะ
แม่นค่ะ
เนื้อโตเพิ่นก็จะเป็น มีเนื้อหนังนะครับมีเนื้อหนังดีจักหน่อยนะครับ แล้วก็แข้งขาเล็บนะครับดีนะครับเล็บเพิ่นนี่บ่เคยแต่งเลยครับตัวนี้ เล็บเพิ่นก็จะเป็นกะลานะครับ เล็บกะลาขอบนะครับ หน้าตาวงเขาเพิ่นนะครับก็จะออกมาทาง รุ่งเพชรนะครับหน้าทางรุ่งเพชรนะครับ นี่ครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากเข้ามา ผสมจริงนะครับติดต่อนะครับ ช่องทางนะครับทางเบอร์โทรนะครับ เบอร์ในห้อยเลยกับ 0877727324 นะครับเบอร์คุณอุ้ยกับ 0868379606 ครับ
8379606 ค่ะ
ติดต่อได้ทั้ง2เบอร์นะครับหรือว่าอยากเข้ามาชมตัวจริงได้อยู่ที่
อยู่ม่วงนครฟาร์มค่ะ จับพิกัดม่วงนครฟาร์มหรือ
บ้านนี้ยังครับ
บ้านโนนม่วงค่ะ ปากซอยจะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบ้านโนนม่วง โซนหลังมอค่ะ
เข้าได้ทั้งสองทางนะครับทั้ง ถนนมิตรภาพนะครับก่อนจะถึงโลตัสโนนม่วงนะครับเข้ามาพิกัดมาบ้านโนนม่วงเลยนะครับหรือว่าจะมาทางบายพาสนะครับ เส้น บายพาสไฟแดงสี่แยกโนนม่วงโนนเรื่องนะครับเข้ามาในบ้านได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลงานเพิ่นเจ้าคิงโพดำนะครับนี่คือลูกชายรุ่งเพชรนะครับพี่น้อง ว่าลูกเพิ่นนะครับออกมาสิเป็นทรงใดนะครับ ครับผมนี่ก็จะอัปเดตนะครับแม่พันธุ์หลักอีกตัวหนึ่งในฟาร์มเฮานะครับกับลูกสาวเพิ่นนะครับเป็นลูกสาวของคิงโพดำนะครับแม่เพิ่นชื่อว่าอะไรครับอุ้ยครับ
แม่ทองพูนค่ะ
แม่ทองพูนนะครับเบอร์ใหญ่ในคอกเฮานะครับทองพูนนี่เป็นสายน้ำโชคเป็นลูกน้ำโชคครับสายป่านสุรินทร์ นะครับ สูงประมาณเท่าไหร่ครับแม่ทองพูน
สูงน่าจะ155ได้ค่ะ
ประมาณ155บ่ขาดนะครับ
จ้ะ
กะบ่ได้วัดโดนแล้วครับ155แต่โดนแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความ ลำตัวเพิ่นยาวนะครับตัวนี้นะครับ ลำตัวยาวนะครับ ทรงลูกนี่ผลงานเพิ่นทั้งสองตัวที่ผ่านมากอะ ทะลุ ลูกเพิ่นทะลุ155ไปแล้วทั้งสองตัว
แม่นค่ะ
นะครับ เป็นตัวเมียทั้งสองตัวนะครับลูกเพิ่นนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็จะมี ตัวแรกก็จะเป็นสโนไวท์นะครับของเสียวัดนะครับ เสียวัดที่บิ๊กบุรีรัมย์นะครับตัวเผือกนะครับสูงประมาณ155ได้ หรืออาจจะเกินแล้วก็บ่จักครับ ตัวที่2น้องเพิ่นนะครับแก้วเจ้าจอมนะครับอยู่กับ พี่น้องนะครับศิริลักษณ์ฟาร์มอุบลนะครับ ตัวนั้นเพิ่งจะได้2ปี ประมาณ2ปี2เดือนนะเอ้ยเนาะ2ปี2เดือนผมว่าน่าจะเกือบ160นะครับตัวนั้นเป็นควาย สาวสวยนะครับตัวนั้นอยู่กับพี่น้องนะครับตัวที่3นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเมียอีกนะครับตัวเมีย3ตัวซ้อนเลยนะครับลูกแม่ทองพูน ตัวนี้นะครับล่าสุดเลยนะครับน้องเพชรไพลินนะครับ เพชรไพลินนี่ อายุเท่าไหร่ครับ2เดือนก็จะเข้า 3เดือนเนาะ
ตอนนี้อายุ จ้ะ
นะครับ
ต่อ3 เดือน
จะเข้า3เดือนนะครับ เป็นลูกสาวนะครับสาวอีกตัวหนึ่งนะครับของแม่ทองพูนนะครับแม่นี่เพิ่นให้ลูกตัวเมียมาเลย3ตัวเลยนะครับ เพชรไพลิน จุดเด่นเพิ่นเป็นจั่งใดครับอุ้ยลูกคิงโพธิ์ดำตัวนี้
หน้าเขาอะค่ะ
นะเขานะครับดอกเขาใหญ่
แล้วก็ จะ
เขาเปิดง่ามนะครับแข้งขายาวนะครับ
จ้ะ
แข้งขายาวนะครับสีดอกเหล้านะครับสี
สีสวยเลย
ขาวอุบเลยครับ ถือว่าเป็น สีสันดีนะครับตัวนี้เป็นควายงามนะครับสูงยาวนะครับตามรอยแม่เพิ่นตามรอยพี่สาวเพิ่นนะครับ เพชรไพลินนะครับรอเบิง พัฒนาการเพิ่นนะครับว่าจะมาดีคือพี่สาวเพิ่นทั้งสองตัวบ่นะครับ เพราะพี่เพิ่นทั้งสองตัวก็สูงเกิน155ไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกของยายกล้วยเนาะ ยายกล้วยผสมกับคิงโพธิ์ดำนะครับออกมาเป็นน้อง แก้วมุกดา นะครับ เอาหนาเพิ่นออกมาให้เบิ่งนะครับ
ไปหานะ
นี่ครับ แก้ว นี่ครับน้องแก้วมุกดานะครับแก้วมุกดาเป็นลูกของคิงโพธิ์ดำนะครับกับยายกล้วยยายเขาเง่านะครับเป็นแม่เทาๆนะครับแม่บ้านๆนะครับ สูงประมาณ130นะครับแม่เพิ่น นะครับ ลูกสาวนะครับคิงโพธิ์ดำสายลุงเพชรออกมากะ ปั๊บนะครับตอนนี้ อายุประมาณ 10 เดือนนะครับกำลัง
ค่ะ
ใกล้เป็นสาวน้อยแล้วนะครับ ถือว่าเพิ่นได้แข้งขานะครับแข้งขานะครับ ทางเขานะครับแล้วก็ลำโตลำคิงเพิ่นนะครับปรับมาจาก ควายแม่บ้านๆนะครับได้ดีเลยตัวนี้นะครับ
ยืนดีๆ
ถือว่าเป็นลูกตัวแรกของคิงโพธิ์ดำพร้อมนะครับเพิ่นผสมกับ ยายกล้วยนะครับนี่ครับเนื้อโตเพิ่นนะครับ ถ่ายเพิ่นก็ดีนะครับ นะครับแม่เพิ่นนะครับแม่เพิ่นก็ประมาณ130นะครับเป็นควายเฒ่าควาย เป็น ทรงคาราบาวนะครับเลี้ยงอนุรักษ์นะครับแต่ว่าเพิ่นให้ลูกมากกะ ถือว่าทรงลูกดีขึ้นนะครับยายกล้วยนะครับ โตพี่สาวเพิ่นหลายๆโตนะครับออกไปก็เป็น ควายโตดีโตงามนะครับกำลังเป็นสายพัฒนานะครับตอนนี้ก็ผสมกับเนี่ยครับ ลูกลุงเพชรนะครับเจ้าคิงโพธิ์ดำแข้งขากะใหญ่ก็แม่หรอครับ เนื้อโตเพิ่นกะปรับมาหลายนะครับคิงโพธิ์ดำกะปรับให้หลายกันนะครับกับสำหรับ แม่ยายกล้วยนะครับก็ลูกสาวเพิ่นนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็จะอัปเดตเจ้าทองทองนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งพัฒนาการเพิ่นนะครับตัวนี้คือตัวที่เฮาป้อนนมมาแต่น้อยเลยเนาะอุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้แม่เพิ่นตายตั้งแต่เกิดนะครับตั้งแต่ คลอดนะครับก็ เสียชีวิตนะครับ ป้อนนมนะครับมาตั้งแต่น้อยเลยนะครับปัจจุบันเพิ่น อายุเท่าไหร่แล้วครับอุ้ยครับ
ตอนนี้ปี เข้า4 เดือนเมื่อวานเนี่ยค่ะ
ครบปี4เดือนพอดี
แม่นค่ะ
ครับเกิดวันที่17นะครับ 17พฤศจิกายนนะครับ
แม่นค่ะ
กะ ป้อนนมมาตั้งแต่น้อยจนฮอดอายุ เฮาป้อนฮอดจักเดือนครับ
8 เดือนได้
ประมาณ8เดือน
แม่นค่ะ
นะครับช่วงแรกๆก็กินนมแพะนะครับกินนมแพะมาประมาณ 5-6 เดือนแล้วก็เปลี่ยนกินนมวัวนะครับนมที่ป้อนจะเป็นนมสดนะครับนมสดจากฟาร์มนะครับก็บ่เป็นนมชงนะครับ จะ บำรุงเพิ่นนะครับบำรุงเต็มที่นะครับก็จะมีนี่แหละครับยาควายตาพระรามนี่แหละครับซอยบำรุงในช่วงที่เพิ่นเริ่มกินอาหารเป็นนะครับประมาณ 6-7 เดือนนะครับก่อนสิยานมนะครับก็ได้กินยา ตาพระรามนะครับเพิ่นก็ ซอยให้เพิ่นเจริญอาหารเพิ่นก็สิเริ่มกินยาเก่งนะครับ ตอนนี้ปี4เดือนนะครับ ตัวนี้พ่อแม่เพิ่นเป็นสายใดครับ
เพิ่นเป็นลูกแม่ทองพญาแม่ทองพญาเป็นลูกใบหยกค่ะ
ทองพญานี่เป็นลูกใบยกนะครับทองพญาก็จะเป็นลูกแม่โยโกะในคอกเฮา
แม่นค่ะ ค่ะ แล้วก็
ทองพญาสูงเท่าไหร่ครับ ล่าตอนที่ก่อนที่เพิ่นสิเสีย
158 ประมาณ 158ได้อยู่ค่ะ
158 เกือบเกือบ160ครับก็เป็น
ค่ะ
เบอร์ใหญ่ในฟาร์มเฮานะครับ กะผสมเพิ่นเป็นลูก
แล้วก็
ผสมเทียมนะครับตัวนี้ผสมกับทองตีนโต
แม่นค่ะ
นะครับผสมเทียมกับทองตีนโตนะครับออกมาเป็นเจ้าทองทองครับ ทองทองปี4เดือนนะครับตัวนี้เพิ่นได้อีหยังมาจากพ่อจากแม่เพิ่นแน่ครับตัวนี้
ก็โครงสร้างเลยค่ะ อันดับแรก <chuckles>
โครงสร้างทั้ง
แม่นค่ะ
แข้งขาหน้าเขา
แม่นค่ะ
โครงสร้างลำโตนะครับ ก็ได้หางยาวมาทางสายแม่เพิ่นสายใบยกนะครับหน้าตาวงเขาเพิ่นนี่ คือแม่เลยนะครับเขาเปิดงามนะครับดอกเขาใหญ่แข้งขาใหญ่นะครับ ตัวนี้ เลี้ยงมาซ้ำลูกครับ <laughs> ก็ ถือว่า อนาคตก็น่าจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์ล่ะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นสมาชิกในครอบครัวเฮาไปแล้วนะครับตัวนี้
แม่นค่ะ
นะครับก็เลี้ยงดูกันอย่างดีนะครับตอนนี้พัฒนาการเพิ่นก็ หลังจากประมาณช่วง1ปี2เดือนขึ้นมาเนาะเพิ่นเริ่มเปลี่ยน พอช่วงแรกๆเพิ่นก็บ่ได้กินนมแม่นะครับพี่น้องกินแต่นมป้อนนะครับ ก็เริ่มฟื้นโตขึ้นมานะครับด้วยเนื้อหนังเพิ่นยังบ่มีหรอกครับแต่ว่าโครงสร้างเพิ่นเริ่มขยายเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเป็นบ่าวซ้ำน้อยนะครับ ก็เริ่มส่งสิไปกวนอ้าย <laughs> ส่งสิไปกวนอ้ายนะครับคิงโพดำนะครับ ก็เลยว่า ตอนนี้ถ้ามีผู้ที่ชื่นชอบนะครับสายรุ่งเพชรนะครับเนาะ ผู้ที่ชื่นชอบสายรุ่งเพชรคือเจ้าคิงโพดำนะครับก็ เข้ามาชมกันได้นะครับ ก็อาจจะแบ่งออกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้มีตัวผู้2ตัวนะครับเขาก็อยากเก็บ ตัวที่เป็นตัวแทนของแม่เพิ่นไว้เป็นพ่อพันธุ์ต่อไปนะครับ ส่วนลุงเพชรนะครับเจ้าคิงโพดำก็ อนาคตนะครับน่าจะแบ่งปันออกหลังจากตัวนี้มันใหญ่ขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ก็เปิดผสมคือเก่านะครับเปิดผสมเหมือนเดิมนะครับผสมจริงนะครับ
แม่น เปิดผสมเรื่อยๆค่ะ
ก็ คิดยากอยู่ครับเสียดายทั้งสองนะครับ คันบ่มีนะครับคันบ่มีผู้ที่เพิ่น ได้นำไปเป็นพ่อพันธุ์ต่อนะครับเขาก็จะขยายคอกไว้อีกคนละหม่องนะครับแผ่นไว้จังซี่นะครับพี่น้องก็จะเฮ็ดคอกของ เจ้าทองนะครับเอาไว้อีกหม่องนึงนะครับให้มัน
ไปคนละฝั่ง <chuckles>
พอดีควายผู้2ตัวนะครับพี่น้องแต่ว่าคันผู้ที่ชื่นชอบอยากได้นะครับลูกลุงเพชรนะครับเจ้าคิงโพดำนะครับเขามาชมกันได้คือกันนะครับ หรือว่าอยากเขามาผสมนะครับก็ เอาเขามาผสมได้ตามปกตินะครับ มันหักทั้งสองนะครับพี่น้องเลี้ยงมาแต่น้อยคือกันนะครับ ก็ตอนนี้เจ้าทองก็เนี่ยครับอัปเดตพัฒนาการให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ ครับนี่ก็จะอัปเดตแม่สีทองนะครับให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับตัวนี้ก็ท้องเจ้า คิงโพดำนะครับประมาณ 8-9 เดือนแล้วนะครับ กับลูกสาวเพิ่นนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลูกของดาวซีพีเนาะเนาะ
แม่นค่ะ
ผสมเทียมอยู่กับฟาร์มเฮานะครับเป็น น้ำเชื้อซื้อมาจากศูนย์ซีพีเองเลยนะครับกับตัวนี้รับประกันว่าดาวซีพีแท้แน่นอนนะครับลูกสาวเพิ่นนะครับน้องแก้วบุษราค่ำนะครับเป็นลูกแม่สีทองกับ ดาวซีพีนะครับเกิดนะครับผสมอยู่ในฟาร์มเฮาเลยนะครับ ลูกเพิ่นนะครับแก้วบุตรนี่ อายุประมาณจักเดือนเอ่ย
ประมาณ10 เดือนค่ะ
ประมาณ10 เดือนนะครับ แก้วบุษราคำนะครับลูกสาวดาวซีพีนะครับตัวแม่สีทองนี่ก็เป็นแม่ทรงลูกอีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่า เพิ่นได้ลูกสาว3ตัวซ้อนด้วยกันนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวเมียทั้ง2ตัวนะครับ กะลูกเพิ่นก็ได้สูงใหญ่นะครับลูกสูงตัวเมียสูงถึง150นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นลูกดาวซีพีก็ ถือว่าพ่อได้รุ่นนะครับพ่อได้รุ่นที่กันนะครับแก้วบุษราคำนะครับ ส่วนแม่เพิ่นตอนนี้ก็ท้อง คิงโพดำนะครับสายลุงเพชรเฮานะครับก็ได้รุ่นในท้องอีกนะครับ แก้วบุษราคำนะครับกับแม่สีทองนะครับ ถ้าพี่น้องชื่นชอบ อยากเอาไปพัฒนาต่อครับเป็นสายพัฒนานะครับแม่ก็ส่งลูกเก่งนะครับแม่เพิ่นสูงประมาณ130ไปปลายๆเนาะบ่ถึง140นะครับพี่น้องประมาณ130 38ได้นะครับก็ เขามาคุยกันได้นะครับแม่เพิ่นส่งลูกเก่งนะครับเบิ่งลูกเพิ่นนะครับลูกดาวซีพีสิยกไปเลยทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้หรือจะแบ่งเฉพาะลูกก็ได้นะครับน้องแก้วบุษราคำนะครับตัวนี้ครับเปิดแบ่งให้พี่น้องที่อยากได้สายดาวซีพีนะครับแท้ๆเลยนะครับไปพัฒนาต่อนะครับตัวนี้